ทุกคนอาหารมื้อนี้ดูแม่จะกินไม่ต้องพูด ขนมจีน
ใช่ขนมจีนของแม่อันนี้เป็นผักแล้วก็ขนมจีน
โอ้แม่ทิวขอมา
อะไรอ่ะ
ลาซานญ่าทุกคน
ลาซานญ่า เดี๋ยว
ตักให้ใครก่อน
ตักให้แมทธิวก่อน
เย
อัน้นี้ผักของแมทธิวเอาหมดไหม
เอามา อืม อืมครึ่งจานเลย
ครึ่งจานมีเฉพาะผักของ
โอ้ยเยอะจังโอ้ยเนาะ
ไม่เยอะหรอกเดี๋ยวตัวเองกินหมดเนี่ย
เลย
พอไหม
พอ <laughs> โอ้ mycket mat. Jag är dock jättehungrig. Jag har jättedålig mat i skolan.
เหรอ
Ja.
โดดเฮียน เล่นนกมาแต่
Ja.
ไปสิเก็ต
Jättebra.
โอ้โหน่ากินมาก เดี๋ยวห่อข้าวให้อเล็ก ได้อีกนะเนี่ย
อืม
เพราะว่า อันนี้พ่อไม่อยู่
ใช่
<laughs> เดี๋ยวใส่กล่องไว้ให้อเล็ก นี่ของอเล็กจ้ะแล้วก็เป็น ผักสดนะจ๊ะของอเล็ก
อืม
นี่ของแมทธิว
โอ
อันนี้ห่อข้าวของอเล็ก
้ ใช่ ชิมดู อืม มันยังร้อนแต่ว่ามันอร่อยมาก
ชอบนะ
อืม มีของอาหารที่ชอบ
เป็นอาหารที่ชอบแต่ไม่ค่อยได้กิน แม่ไม่ค่อยได้ทำ ร้อนไหม
ผักเยอะ
แต่เยอะไม่เป็นไรกินแกล้มไปอร่อยดี แม่ก็จะกิน น้ำยาขนมจีนกะทิวันนั้นน่ะที่ทำกะทิเราใส่ช่องแข็งไว้กะทิตีนไก่ยังเหลือ ก็เลยมีผักมีขนมจีน แล้วทำให้แมทธิวกินก่อน
อร่อยมาก ชอบกิน <laughs> ยังไม่ได้กินให้หมดทุกคน
ยังไม่กินหมดเลย
คิดว่าจะตักอีก
อ้าวจะตักอีกว่ะทุกคนเอาตักเอา ยังกินไม่หมดเลยดูเต็มจานนู่นน่ะ มันดูแล้วมันอร่อยใช่ไหมแล้วก็แบบ น่าจะกินได้อีกอย่างเงี้ยเหรอ
แต่ว่าไม่รู้ว่าจะกิน
จะกินหมดไหมแต่ขอตักก่อน
โอเค
คักเน่เด้อพี่น้องจ๋านั่นแหละเดี๋ยวฝากให้แมทธิวกินไปจ้ะ
ครับ
นั่นแหละเดี๋ยวพอกันใหม่มื้อนี้คลิปสั้นๆเนาะจ้าบ๊ายบายจ้า